สวัสดีค่ะ วันนี้บีพาทุกคนมาพักกันที่โรงแรมเซ็นทาราโคราชค่ะ ที่โรงแรมนะคะเราสามารถขับรถขึ้นมาจอดในบริเวณห้างได้เลยนะคะ โดยที่จอดที่ชั้น 2 นะคะ แล้วก็จะมีทางเดินเชื่อมระหว่างห้างเซ็นทรัลกับโรงแรมเซ็นทาราค่ะ เพราะว่าโรงแรมกับห้างเนี่ยนะคะ อยู่ติดกันเลยค่ะ ดังนั้นการจอดรถและการไปห้างเนี่ยสบายมากๆ วันนี้เราได้ห้องพักที่ห้อง 908 ค่ะ บีจองเป็นห้องสตูดิโอมานะคะ ภายในห้องกว้างขวางค่ะ แล้วก็ห้องใหม่มากๆเลย ห้อง Type Studio นะคะ ก็จะมีbathtub ในห้องน้ำด้วย แล้วก็พวกสบู่แชมพูจะเป็นแบบขวดกดให้ในห้องน้ำนะคะ ส่วนโซน shower ก็จะแยกออกมาอีกโซนหนึ่งเลยนะคะ นี่ค่ะเราสามารถอาบน้ำไปมองวิวเมืองโคราชไปได้ด้วยนะคะ ถ้าไม่อยากมองวิวตอนอาบน้ำก็รูดม่านปิดได้ค่ะ ในห้องนี้ไม่มีระเบียงนะคะ แต่เราสามารถนั่งตรงโซฟาตรงนี้ได้ แล้วก็ชมวิวเมืองโคราชได้จากมุมนี้ค่ะ ในห้องนะคะก็จะมีชุดคลุมอาบน้ำให้ 2 ชุดค่ะ มีไมโครเวฟอำนวยความสะดวกให้เรา แล้วก็มีช้อนส้อม มีดครบเลยค่ะสำหรับห้อง Type Studio นะคะ มีโต๊ะให้นั่งทานข้าวด้วย มาโซนสระว่ายน้ำ Rooftop กันบ้างค่ะ สระว่ายน้ำที่นี่นะคะ ใช้ระบบน้ำเกลือค่ะ สระลึก 1.2 เมตรนะคะ ขนาดสระกำลังพอดีค่ะ ไม่กว้างไปแล้วก็ไม่เล็กไปค่ะ จะมานั่งชิลตรงนี้ยามเย็นหรือยามเช้าเนี่ย โอ้โห feel ดีสุดๆค่ะ นอกจากนี้นะคะ มุมนี้ถ่ายรูปสวยด้วย มาดูเมนูอาหารเช้ากันบ้างนะคะ เราต้องลงมาที่ชั้น1นะคะ อยู่ที่ Kin Restaurant ค่ะ เริ่มมื้อเช้าเบาๆกันด้วยสลัดบาร์ค่ะ แล้วก็จะมีโซนเป็น Egg Station นะคะ แล้วก็มุมก๋วยเตี๋ยวค่ะ แล้วก็จะมีโซนเครื่องดื่มนะคะ มีเครื่องดื่มหลากหลายแบบ แต่เราอะชอบชามะนาวมาก ใครมาลองชิมกันนะคะ แล้วก็จะเป็นโซนอาหารฝรั่งนะคะ ก็จะมีไส้กรอก แฮม มันฝรั่งทอด มะเขือเทศเผานะคะ แล้วก็มีโซนอาหารไทย ไข่ตุ๋น แล้วก็อาหารเป็นกับๆในแต่ละวันค่ะ ส่วนเมนูวันนี้ที่เราชอบนะคะ ก็จะเป็นนี่แหละค่ะ มันบดกับมะเขือเทศเผาเหมือนกัน อร่อยมาก แล้วก็มีโซนขนมต่างๆค่ะ ภาพรวมของโรงแรมดีค่ะ พนักงานน่ารัก โรงแรมใหม่ค่ะ ใกล้ห้างด้วย สะดวกสบายมากๆ ใครกำลังหาที่พักที่โคราชนะคะ ลองดูค่ะ เซ็นทาราโคราชเป็นอีกหนึ่งตัวเลือกที่น่าสนใจค่ะ